อยู่ไหน
อะไรล่ะ
อยู่ไหนตอนนี้
เห็นไหมคะ เห็นค่ะ ลำระบำชาว อ๋อ นี่มีอะไรบนฟ้าไหม มีนกไหม
มีนกอาค่ะ
โอ้ยนกกี่ตัวคะ อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ด้วย
โอ้ย จะลงเหรอ
พลอยมานี่มานี่ พลอยมานี่เร็ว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 
พลอย
พลอยไปไหน พลอยทำความสะอาดบ้านเหรอ
ซื้อไม้กวาดไปกับยายดี
กดบ้านเหรอ
ไม้กวาดบ้านเหรอ หวีล่ะ
บ้านเสร็จยังคะ
กดที่
ถ้าเสร็จแล้วไปอาบน้ำนะเธออ่ะ
หวีอยู่ไหนคะ
อีอยู่ข้างล่างเนี่ย
โอ้ยชุดสวยจังเลย
เนี่ยอยู่ข้างล่าง
เรียนเรียน
ว้าว ขี่โกง
เอานี้ให้พี่หน่อยนะ เอ๊ะไปสีผมให้เรียบร้อยก่อน
มา
ค่ะ แข็งแข็งแล้ว อย่าเพิ่งบีบค่อยร้ายถึงจะได้
ไปค่ะ อู้อู้อู้
ยังค่ะ
อู้ คุณแม่ซักผ้า
ไปพี่พลอยพลอยไปอาบน้ำลูกไป
ยายายา
ไอ้ย
โอ้ยาเฮีย ยายายา
ยายาย
เออ อียายายาคุณแม่ซัก
อ่าลูกคนเสียงามกว่าไม่ปล่อยลูกปล่อยลูกไปยัง
สระผม ยาอม โบโบตันยาสีฟันข้อ เดาอยู่ยังดึงยังดึงจึงจึงจึงเจาจึงจึงเจาจึงจึง ไปดูซิพลอยเสร็จยัง ว้ายมาแล้วเหรอ อะไรนะคะเอาพลอยมานั่งฝั่งนี้ให้พลอยมานั่งฝั่งนี้ ฮะ โอ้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  เออเนี่ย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 
ไปจะมา ผมหน่อย
เออยางมัดผมพลอยมัดผมใหม่หน่อยนะ
น้ำหนึ่ง จับคุณ
ใจ ดวงเดียวที่น้องมี
ดู
เปิดประตูให้แล้วดวงใจ
ออกแบบนะ
อ๋อ
ปล่อยอับปล่อยนะ
พลอยอาบน้ำยัง วีอยู่ไหน เอามิมิกเมาส์อาบน้ำไหม อุ้ยอุ้ย ตุ๊กแกร้องไง นี้ถูกไหม ถูกไหมตุ๊กแกร้องงี้ไหมคะ เอา ตุ๊กแกร้อง แบบนี้บอก ตุ๊กแกร้องกับแกบอก
สอง
นกร้องไงนะนกอะ
สอง
เปิดไฟหน่อยค่ะ
มืดเหรอคะ
พูด
มืด
มูด
ไม่
แจ้งไหม
เราแล้ว
โอ้ โอ้ย
ไปเลยไปเลยไปเลยกระเปียหน่อย
หัวตก หัวด่าตก โอ้ยนมเปรี้ยว
ขอเสียงหน่อย
จ้าแล้วยาย